สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gambrong Channel นะคะ วันนี้เร พาทุกคนมาที่น้ำตกแม่สานั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเรามาที่นี่เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ครั้งแรกก็คือว่าเราไปไม่ถึงชั้นบนสุดก็คือชั้นที่10นะคะ ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด10ชั้นด้วยกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจว่าจะมาให้ถึง ไปให้ถึงชั้นที่10นะคะ เดี๋ยวเราจะพาให้ทุกคนมาดูจุดชมวิวแรกก่อนทุกคน คือสวยมากนะ เอาจริงๆอันนี้แค่จุดชมวิวแรก 1 2 3เจอพร้อมกันค่ะ นี่ทุกคน ข้างหลังเป็นวิวน้ำตกนะ คือแบบดีมาก ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเราไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ อันนี้แค่ชั้นแรกเป็นจุดชมวิวแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยให้จนถึง ชั้นที่10เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะป่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปก็เดินไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ แบบชิวๆสบายเลย คนก็น่าจะเยอะอยู่ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ ปิดเทอมนะคะ แล้วก็ วันที่เรามาเป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ใช่วันศุกร์แต่ก็คนก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมกัน นี่ทุกคนทางก็คือเดินง่ายสบายมาก นี่นะคะ ทุกคนกำลังจะเดินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวแบบข้างทางเลย ชั้น10ทุกคนคือมารอบก่อนอะอุ๊ย เหมือนฝนจะตกค่ะตอนนี้ คือรอบก่อนที่มาก็ถึงแค่ชั้นที่5นะคะ ไม่ถึงชั้นที่10นะทุกคนวันนี้เราก็จะตั้งใจว่าจะมาพิชิตให้ถึงชั้นที่10เลย ทุกคนตอนนี้ฝนตก ฝนตกจริง มันโดนมือเราอะทุกคนแบบ ปิ๊บปิ๊บปุ๊บแป๊ะ นี่อยู่ข้างหน้า ทางก็คือเดินง่ายสบายนะคะเป็นขั้นบันไดแบบนี้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงเราดีขึ้นหรือเปล่า เราไปเพิ่มไมค์มาทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงมันแตกต่างกันไหมนะต่อจาก คลิปเมื่อกี้กับตอนนี้เนาะ นี่ก็คือไปเพิ่มไมค์มาติดไมค์มาทุกคนจะได้ยินเสียงเรา ที่แบบชัดกว่าเดิม ตอนนี้เราถึงชั้นที่4แล้วนะคะทุกคน จริงๆ เมื่อกี้น่าจะไม่ใช่ชั้นที่1เราไม่ชัวร์ว่าใช่ชั้นที่1ไหมแต่ว่าเดินมาแป๊บหนึ่งก็คือถึงชั้นที่4แล้วค่ะ อันนี้อ่านว่าวัง30,000นะคะ ชั้นที่4วัง30,000ค่ะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็น ประมาณนี้เลย นี่ไหนทุกคนนะ น้ำชั้นนี้น้ำจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ ชั้นที่แบบสูงสักเท่าไหร่ จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ชั้นที่10เลยอะ เราต้องรีบเดินแล้วเพราะว่าเหมือนตอนนี้ฝนจะตกแล้วด้วย โอ้ย หน้ามืดปะ มันก็จะสรวนสรวนนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิป แบบ vlog ยาวๆแบบนี้นานมาก คือแบบเรียวๆเลย ถ้าจำไม่ผิดก็คือ ที่แบบ vlog ยาวๆ เหมือน feel ให้ทุกคนไปเที่ยวด้วยแบบนี้นะคะ ล่าสุดก็คือน่าจะไปที่อินทนนท์นะคะ แล้วก็วันนี้ เรากลับมาทำคลิปอีกรอบนึงให้ทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็น ชั้นที่5นะคะ บรรยากาศชั้นที่5ก็จะคือ คล้ายๆชั้นที่4เลยทุกคน ระยะแต่ละชั้นก็คือมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ นี่จะให้ดู อันนี้คือเป็นบรรยากาศของชั้นที่5นะคะ นี่ ชั้นที่5ก็จะมีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นน้ำตกนะคะชั้นนี้มีคนอยู่เยอะอยู่นะทุกคนดูสิ มีคนอยู่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเนาะเพื่อความรวดเร็วทุกคนว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ ไป กันต่อค่ะ ไม่รู้มีใครคิดถึงแบบ vlog ยาวๆแบบนี้ไหมนะที่พาทุกคนยังพูดไม่จบที่พาทุกคนแบบ เที่ยวไปเหมือนเราไปเที่ยวด้วยกันเหมือนตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ด้วยกันเลย แบบกึ่งๆ uncut อะทุกคน ก็วันนี้จะมาทำ vlog ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้คือทุกคนก็จะคิดว่าแบบ คือถ้าทุกคนอยากดู vlog ยาวๆแบบนี้นะขณะที่กำลังเดินไปแบบนี้ ทุกคนก็ต้องเตรียม ใจกับการที่จะได้ยินเสียงแบบ หืดหอบหรือแบบเสียงที่คนกำลังเหนื่อยนะคะ เพราะว่า มันต้องเดินไปด้วยแล้วถือกล้องแบบนี้ไปด้วยทุกคน เนี่ย เริ่มเหนื่อยละ ยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน บรรยากาศดีนะคะทุกคนโดยรวม แต่ละชั้นก็จะมีคนแบบ นั่งเล่นแยกย้ายกันไป อันนี้ชั้นที่6หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนี่ทุกคน อันนี้ก็จะมีศาลาให้นั่งค่ะ อันนี้นะคะ ก็อาจจะสั่นๆหน่อย นี่เป็น อยู่ในโซนของชั้นที่4นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่5แล้วนะคะ คือชั้นที่เรามาเล่นน้ำก่อนหน้านี้นะ ชั้นนี้ถ่ายรูปสวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดู ต่างชาติก็เยอะอยู่นะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงโซนน้ำตก นี่ทุกคนน้ำตกตรงนี้นะก็มีซุ้มเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม น้ำตกคือแบบ เย็นมากทุกคนอยู่ตรงเนี้ย มีน้ำตกของเขาแล้วก็นี่เป็นลำธารไฟ รอบก่อนเรามาอยู่ตรงนี้นะ นั่งอยู่ตรงแถวนี้แล้วก็ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก ถ้าไปอยู่มุมตรงนู้นนะทุกคนเราถ่ายรูปมาตรงเนี้ยคือสวยมาก แต่ว่าวันนี้ภารกิจเราคือไปให้ถึงชั้นที่10นะคะเราต้องไปต่อนะคะคือตรงนี้ ไปกันค่ะ ไปกันต่อนะคะทุกคนตอนนี้คือร้อนมาก หรือจริงๆแล้วเราควรถอดหมวก
กินอะไรไม่ได้นะข้างบน ไม่ให้กินอะไรนะ
หรอ โอเคก็ไม่ต้องจะอยู่ชั้นข้างบนหรอ เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน อุ้ยตรงนี้สวย คนตรงนี้เป็นบันไดแบบนี้ สวยอะ มันแทรกผ่านก้อนหินไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูสิ เฮ้ย นี่แล้วก็ข้างๆก็เป็นรากมงรากไม้ แบบนี้ทุกคน หลังจากชั้นที่5ขึ้นไปเขาจะไม่ให้นำอาหารขึ้นมากินแล้วนะคะ อุ๊ยชั้นนี้สวยมากทุกคน ชั้นนี้สวยมาก โอเค แค่ทุกคน อันนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าชั้นที่เท่าไหร่แล้วอะมันไม่มีป้ายบอกอะทุกคน ไปกันต่อ คือตอนนี้โดนเร่งจากตากล้องอีกคนนึงนะคะ เร่งอย่างมาก เหนื่อยค่ะตอนนี้ ทุกคน ไปค่ะเหนื่อยมาก แต่เราต้องไปต่อ เพราะว่าวันนี้ mission ของเราคือไปให้ถึงชั้นที่10นะคะ เราจะเดินไปกันต่อค่ะ เอาจริงป่ะเสบียงเราอยู่ ข้างหน้านู่น แล้วก็คนถือกระเป๋าให้เราไปข้างหน้าแล้วค่ะเขานำเราไปแล้วค่ะเราอยู่ที่นี่คนเดียวนะคะ มีคนอาบน้ำด้วยทุกคน มีต่างชาติอาบน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย สระผมมาเลยเรียบร้อยแต่เราไม่สามารถแพลนให้ทุกคนดูได้นะคะ เพราะมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เริ่มหมดละเริ่มหมดละ มันเหนื่อยจริงนะทุกคนใครที่อยากออกกำลังกายนะคะ ลองมาเดินขึ้น น้ำตกแม่สาได้ ฟังนะ อินทนนท์ว่าเหนื่อยแล้ว แม่สาเหนื่อยกว่าค่ะ ทำไมเนี่ย เราก็อยากพาทุกคนไปดูให้มันจนถึงที่สุดเลยว่า ชั้นบนสุดมันเป็นยังไง แล้วประเด็นนะทุกคนรู้ไหมทำไมมันถึงเหนื่อยมาก เพราะว่า เรา เดินไปด้วย แล้วก็คุยไปด้วย งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต แบบเงียบๆเดินแบบเงียบๆขออนุญาตพักการไม่พูดสักพักนะคะ มีพระด้วยค่ะทุกคน มีพระด้วย พระมันอยู่ที่น้ำตก อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ไม่กล้าแพนให้ดู อุ้ยตอนนี้เราถึงชั้นที่เท่าไหร่ วันนี้เรามาถึงชั้นที่8แล้วค่ะทุกคน ผาเงือบ นี่ นี่ ชั้นที่8ผาเงือบทุกคนตอนนี้เหนื่อย อยากนั่งพักมาก บรรยากาศนะคะ จะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นไหม นั่นแหละค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะชั้นนี้ นี่ทุกคน ดูบรรยากาศ ไปยังไงต่อแล้วทีนี้ อุ้ยตรงนี้สวยมากทุกคนดู เนี่ย แล้วเดี๋ยวเรา ก็ต้องเดิน ตรงไหนวะนะ ตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เราดูน้ำตก ไปกันต่อค่ะอุ้ย หลังจากนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นเสียงพากย์ของเราเองนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนั้นนะคะเพิ่งมาเช็คคลิปตอนที่กลับมาตัดคลิปเลยค่ะ ทุกคนเพิ่งรู้ตัวว่าวันนั้นคลิปในวันนั้นคือเสียงหายหมดเลยนะคะ ทุกคนคือหลังจากคลิปเนี้ยคือเสียงหายหมดเลย เพราะว่าเหมือนไมค์มีปัญหานะคะ นี่ทุกคนสังเกตจะมีไมค์อยู่ตรงซ้ายมือนะคะ ตรงซ้ายมือของเราที่ติดกับเสื้อนะคะ นั่นแหละค่ะไมค์ตัวนั้นมีปัญหานะคะ ทุกคนตอนแรกคิดว่าใส่ไมค์เข้าไปแล้วทุกคนจะได้ยินเสียงชัด แต่เพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าไมค์นี่แหละค่ะ ตัวปัญหาเลยก็คือทำให้เสียงในคลิปหายไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยต้องมาพากย์แทนนะคะ แล้วก็สรุปแล้ววันนั้นเราไปไม่ถึงชั้นที่ 10 ค่ะ ทุกคนน่าจะถึงแค่ประมาณชั้นที่ 8 หรือที่ 9 ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นที่เราเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปแล้วค่ะ ทุกคนคือเราไปเจอกับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ อุทยานเนาะเหมือนพี่เขาเคลียร์พื้นที่หรือทำอะไรสักอย่างจริงๆเขาก็ไม่ได้ห้ามให้เราเดินขึ้นไปต่อนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเราเองนะคะ บวกกับเวลาด้วย แล้วก็ตอนนั้นเราเหนื่อยมากๆนะคะ ทุกคนก็เลยเลือกที่จะไม่เดินไปต่อนะคะ กลัวไม่ได้เล่นน้ำค่ะ ก็เลยรีบกลับลงมาเล่นน้ำที่ชั้นล่างแทนนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะไปรบกวนการทำงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เลยเลือกที่จะกลับลงมาเล่นน้ำที่ด้านล่างแทนนะคะ สรุปก็คือไปไม่ถึงค่ะทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยจริง ๆนะคะ ที่ตอนต้นคลิปบอกว่าจะพาไปให้ถึงชั้นที่ 10 นะคะ แต่ก็คือสรุปไปไม่ถึงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปที่ชั้นล่างแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำนี่ทุกคนถึงชั้นนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำที่ชั้นนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย ทุกคนดูฟ้ามืดมาก ก็เล่นน้ำอะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ